รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น อย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
ขอเปิดประชุมสภาโจ๊กครับท่านสมาชิกสภาโจ๊กที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมอยากจะ ให้ท่านได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับเพราะว่า ท่านมากันเยอะครับวันนี้สภาเราก็ใหญ่คึกคักพอสมควรครับ ท่าน พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ตอนนี้ท่านดูแลเฉพาะเรื่องความมั่นคงอย่างเดียวนะครับท่านเป็นรองนายก รัฐมนตรีนะ ไม่ทราบว่าเสียงบ่นวิพากษ์วิจารณ์ ว่าท่านน้อยอกน้อยใจอะไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับให้ท่านได้ กล่าวในที่ประชุมสภาโจ๊กเราสักเล็กน้อยนะครับ
ก็ การที่ มีตำแหน่งมากไปหรือเปล่า ก็เลยถูกให้เหลือเก้าอี้ตัวเดียว ไอ้การนั่งเก้าอี้สองตัวเนี่ยมันก็สบายๆอยู่แล้วนะไอ้เหลือตัวเดียวก็นั่งลำบากนิดหนึ่ง แต่ก็คงไม่มีปัญหาไอ้เราก็ทำกันเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติก็คงไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะ ขอบคุณท่านประธานขอบคุณ
ครับก็เป็นคำยืนยันครับท่านก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะเหลือเก้าอี้ตัวเดียว ท่านสมภาคมีอะไรครับ จะหารือหรือว่าประท้วงหรือ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสมภาคชูโชติ สมาชิกสภาโจ๊กจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ อยากให้ท่านประธานได้ชมผมสักเล็กน้อยครับวันนี้ใส่เสื้อ คือเปลี่ยนเสื้อใหม่ครับแล้วก็เสื้อสีสดใส อยากให้ท่านประธานได้ชมผมสักเล็กน้อยเพราะว่า ช่วงนี้อยากให้ท่านประธานได้ชมครับแล้วก็แม่อุ้ยจันติ๊บครับ
ท่านสมภาคครับพอแล้วครับเอาเรื่องเสื้ออย่างเดียวก็พอแล้วนะ ผมพยายามหาที่ชมอยู่นะ
ครับผมถ้าชมให้
เสื้อตัวนี้
ทั่วสภา
ครับเสื้อตัวนี้ถ้าไม่ได้ท่านเป็นผู้ใส่ก็คงจะสวยกว่านี้นะครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ เราไม่ได้มีพ่อเติ้งก็มานะครับวันนี้อยากให้ท่านได้กล่าวถึงเรื่องราวการปฏิรูปสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะได้อภิปรายกัน
สวัสดีครับสวัสดีขอบคุณท่านประธานนะฮะ แล้วก็สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน เมื่อสักครู่ท่านสมภาษณ์บอกว่าเสื้อสีสดใสผมมองดูแล้วมันเป็นสีสะเกตมากกว่านะฮะ จริงๆแล้วก็ในการปฏิรูประบบราชการที่รัฐบาลก็ทำอยู่คิดไวทำไวครับรัฐบาลชุดนี้นะฮะ ผมก็ไม่มีอะไรมากก็สมาชิกก็คงจะมีข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็จะได้ท้วงติงบางโอกาส ก่อนที่จะเข้าไปชุมท่านประธานฮะผมขอข้อหารือสักนิดหนึ่งนะครับขอคำปรึกษานิดหน่อยนะครับ เบี้ยเลี้ยงในการประชุมแต่ละครั้งนั้นก็น้อยเต็มทีอยู่แล้วนะฮะ ผมเองจะได้รับซองผ้าป่าจากฝ่ายรัฐบวมมา2 ซอง ท่านประธาน ฮะ ซองเดียวยังพอว่านะครับอันนี้มา2 ซองเราให้เป็นกรรมการยังพอทนนี่ให้เป็นประธานต่างหากท่านประธาน ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานแล้วก็ขอบคุณสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อเติ้งนะครับดูจะบ่นน้อยอกน้อยใจเรื่องทำบุญนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับมีคนกล่าวหาว่าผมจะไม่เป็นกลางทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยความจริงทางฝ่ายรัฐบวมท่านก็ได้มีโอกาสที่จะกล่าวปราศัยอภิปรายในสภามากอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำทางผู้นำฝ่ายแค้นก่อนนะครับเป็นการทักทายครับท่านถาวรโชติชื่นครับ ครับ ท่านจะเป็นผู้นำอภิปรายนะครับท่านมาพร้อมกับท่านรองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นนะครับแต่ว่าพรรคฝ่ายแค้นเรามีสมาชิกเยอะครับแบ่งกันนั่งครับคอยดูแลเสียงกันนะครับ เชิญท่านรองหัวหน้าพรรคครับแนะนำตัวเล็กน้อยครับเชิญ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ GSM Advance ชีวิตเหนือระดับนะครับ นะที่ทำให้สภาโจ๊กของเรามีระดับมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับขอขอบคุณเครื่องดื่ม.357 Magnum Plus รสชาติใหม่ฝาแดงชาตินี้ต้องลองครับในขณะนี้ท่านผู้ชมที่ต้องการชมสภาโจ๊ก ในรูปแบบของ VCD ครับตอนนี้เราได้มอบลิขสิทธิ์ให้กับ It Production แล้วครับเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ท่านสามารถดูสภาโจ๊กในรูปแบบของ VCD ตามร้านจำหน่าย VCD ได้ทั่วประเทศเร็วๆนี้ครับ ท่านสมาชิกครับวันนี้มีการพูดถึงกันมากครับเรื่องการปฏิรูประบบราชการเรามีกระทรวงทบวงกรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากฝ่ายแค้นฝ่ายรัฐบวมจากประชาชนต่างๆครับพูดถึงว่าหลังการปฏิรูป จะเป็นอย่างไร ปฏิรูปแล้วจะมีผลดีผลได้ผลเสียอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเสียงจากปวงประชาก่อนครับก่อนที่เราจะมาอภิปรายกันเองครับขอเชิญครับ
เกี่ยวกับระบบปฏิรูปราชการเนี่ย ผมว่ามันต้องปฏิรูปความเชื่อก่อน เพราะปกติเนี่ยคนเป็นข้าราชการเนี่ยเรามีความเชื่อแต่โบราณว่า เป็นข้าราชการแล้วเป็นเจ้าคนนายคน concept นี้เป็น concept สำคัญ ถึงจะปฏิรูปตั้งมากี่กระทรวง ตั้งมากี่กรม แต่ถ้า concept ตรงนี้ไม่แก้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ผมเองกลับมองดูว่าถ้าจะการปฏิรูปราชการเนี่ยมันควรจะสวนทางกันคือตรงกันข้ามก็คือให้มันเล็กลงให้มันคล่องตัว
ผมคิดว่าน่าจะดีนะฮะส่งผลต่อ ประเทศไทยในอนาคต
สนับสนุนสำนึกดีสังคมดีกับรีเจนซี่บรันดีไทย